เรายึดพระพุทธเป็นที่พึ่ง เป็นเครื่องเหนี่ยวนำตัวเราให้ไปสู่สุข สู่ความเกษมสำราญนั้น เราได้ยึดพระพุทธถูกนาม ถูกรูปแท้ๆแล้วหรือ ในตัวเราเองขณะนี้ ไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่น เพราะใครมีปัญญาแค่ใด เขาจะยึดเอาของเขาเท่านั้นเท่านั้น พระพุทธที่เรากำลังรู้จัก และกำลังยึดถือเป็นที่พึ่งตามภูมิปัญญาของเรานั้น จะเป็นที่พึ่งอันเกษมจริงละหรือ พระพุทธท่านสุขเกษมเพราะอะไร และอย่างไร พระพุทธนั้นคือผู้รู้ ผู้มีวิชา ผู้เบิกบาน ผู้พ้นทุกโศก ผู้ตื่นเสมอ ผู้มีมหาสติปัฏฐาน หรือมีสติชาคโร หรือมีอานาปานสติพร้อม โดยต้นกำเนิดก็หมายถึงเจ้าชายสิทธัตถะ อันมีร่างกายรูปพรรณสันฐานอย่างนั้นอย่างนั้น นามรูปของท่านเมื่อยังไม่ได้ตรัสรู้นั้นก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา รูปร่างตัวตนหน้าตาของท่านเป็นรูป จิตใจสติปัญญาเป็นนาม ท่านมีจิตอย่างไร มีปัญญาอย่างไร ในขณะยังไม่ตรัสรู้ เราก็ยังไม่นับเนื่องว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า ตราบเมื่อท่านบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณในวันเพ็ญเดือน 6 พระองค์ก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีรูปคือรูปร่างตัวตนหน้าตาก็คนเก่า ไม่เปลี่ยนโฉมถอดคราบ เป็นกายใหม่แต่อย่างใด แต่จิตใจสติปัญญาของพระองค์เป็นนามอันใหม่แล้ว จิตของพระองค์เป็นพระพุทธ หรือเจ้าแห่งพุทธทีเดียว หน้า 62 ความเป็นพระพุทธจึงอยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงจิตใจ หรืออยู่ตรงนามธรรมนี่เองเป็นสำคัญ เราจะต้องแยกรูป แยกนามให้ออก ดังนั้นเราจะต้องยึดเอาเนื้อหาสาระแก่นของพระพุทธให้ถูก พระพุทธเจ้ามีพระปัญญาธิคุณหนึ่ง มีพระบริสุทธิ์ธิคุณอีกหนึ่ง และมีพระกรุณาธิคุณอีกหนึ่ง ทั้งสามอย่างนี้เป็นพุทธคุณแท้ๆ เป็นนาม เป็นเนื้อหาสาระแก่นแท้ ส่วนรูปร่างตัวตนเนื้อกายนั้นไม่ใช่พุทธคุณ ไม่ใช่ส่วนสำคัญของพระพุทธ ไม่ใช่เนื้อหา ไม่ใช่แก่น เราอย่าไปหลงเคารพ ยึดถือ ลอกเลียน หรือถ่ายทอดเอาแต่รูปร่างตัวตนเนื้อกายของเจ้าชายสิทธัตถะมาเป็นอันขาด มันลอกหรือเลียนหรือถ่ายเทเอามาให้ตนก็ไม่ได้ด้วย ร่างของใคร กายของใครก็รูปอย่างนั้น เนื้ออย่างนั้น เรายึดถือจะเอาอะไรจากพระพุทธ เมื่อเรายึดพระพุทธเป็นที่พึ่งหรือเป็นสรณะ เราก็จะต้องลอกเลียนถ่ายทอดหรือค้นคว้าใฝ่หาเอาพุทธคุณนั่นเองให้เราให้ได้ ยิ่งเดี๋ยวนี้รูปร่างตัวตนเนื้อกายของพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะแตกธาตุดับขันธ์ไปหมดสิ้นแล้ว ยิ่งไม่มีรูปให้เรายึดเอาลอกเลียนถ่ายทอดเอาจริงๆแท้ๆได้เลยแต่เราก็ยังยึดถือพระพุทธเป็นที่พึ่งอันจะพาเราสุขเกษมสำราญ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค้นคว้าใฝ่หาเอาพระพุทธมาให้เราให้ได้แต่อย่าลืมเป็นอันขาดนะว่าพระพุทธนั้นคืออะไรหรือพุทธคุณนั้นมีอะไรเป็นเนื้อหาสาระแก่นแท้ เพราะเมื่อคนยึดเงินเป็นสรณะก็ยังค้นคว้าใฝ่หาเงินมาให้ตน ยึดกามเป็นสรณะก็ยังค้นคว้าใฝ่หากามมาให้ตน เมื่อยึดพุทธเป็นสรณะ เราก็ต้องค้นคว้าใฝ่หาพุทธคุณมาให้เราให้ได้ เราจะต้องมีปัญญาอันเรียกว่าวิชาตามความหมายแห่งพุทธ จึงจะเรียกว่าผู้เบิกบานผู้พ้นทุกโศกผู้ตื่นอยู่เสมอได้ และเมื่อเรามีมหาสติปัฏฐานกับมีอานาปานสติแท้เต็มในตน หน้า 63 เราก็จะเป็นผู้มีความกรุณาเองมีอย่างบริสุทธิ์แท้เราจะเข้าใจคำว่าเกื้อกูลโลกเกื้อกูลมวลมหาชนให้ผู้อื่นได้ทำงานโดยไม่เพื่อลาภยศสรรเสริญสุขอย่างแท้จริง ความสุขเกษมสำราญที่แท้จริงจึงคือเราจะได้วิชาได้วิมุตติได้มหาสติปัฏฐานและได้อานาปานสติเป็นที่พึ่งเป็นที่สุดอันเรียกว่าอรณะ คือเป็นผู้หมดข้าศึกสิ้นสงครามไม่มีบาปความสงบจบการต่อสู้ใดๆลงแล้วสิ้นเชื้อของข้าศึกสนิท นี่แหละคือที่ยึดที่พึ่งที่เรียกว่าสรณะอันหมายความว่ายังมีข้าศึกยังมีบาปจึงหมดไปด้วย เพราะการถึงซึ่งวิมุตติสิ้นรอบนี่เอง เมื่อผู้นี้ได้อรณะมาแทนสรณะก็ไม่มีเพราะพุทธคุณหรือพระพุทธเองมีอยู่ที่ตนแล้วจึงไม่ต้องไปยึดไปถือที่พึ่งที่ไหน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนของตนแลเป็นที่พึ่งของตนก็บริบูรณ์สิ้นรอบด้วยประการดังนี้ เพราะเป็นผู้หมดแล้วแม้แต่สรณะ เราเหลือตนอยู่เท่าใดเท่าใดเราพึ่งตนจริงๆเพียงเท่านั้นเท่านั้นและเราก็ได้เรียนรู้ดับตนของตนลงไปให้เป็นที่สุดได้แล้วด้วย ด้วยเหตุนี้เอง แม้ปัจจุบันนี้ พุทธศาสนิกชนจะไปหลงพึ่งพระพุทธรูปเป็นสรณะ โดยไปกราบไปไหว้ไปจดไปจ่ออยู่ บางทีไม่ไปจดจ่อละ หล่อเป็นพระพุทธรูปเล็กๆมาห้อยคอเสียเลยก็ตาม ก็ยังไม่ได้พระพุทธแท้ๆมาให้แก่ตนอยู่ดี คือยังไม่เห็นตถาคต จนกว่าผู้นี้จะรู้แจ้งว่า ตถาคตหรือพระพุทธคืออะไรกันจริงๆแท้ๆนั่นแหละ จะมีที่พึ่งล่ะ ผู้นี้จึงยังเป็นแค่สรณะ คือยังจะต้องมีการประพฤติการทำต่อไปจนกว่าจะถึงอรณะ และการประพฤติก็ต้องเป็นจรณะสัมปันโนด้วยนะ ไม่ใช่เป็นกรณะแบบโลกิยะ จึงจะเป็นผู้ยึดถือหรือผู้มีที่พึ่งอันหวังจะได้สุขเกษมแท้ หน้า 64 เป็นผู้เข้าสัมมาอริยมรรคโดยมีสัมมาทิฏฐิ คือมีปัญญาเห็นแจ้งว่าพุทธคุณหรือพระพุทธคืออะไรแท้ๆถูกตรง พระพุทธเจ้าทรงย้ำนักหนาว่าการบูชาสูงสุดนั้นคือการปฏิบัติบูชา ไม่ใช่อามิสบูชา ในวงเล็บประเคนแต่เครื่องล่อของหลอกกราบไหว้อยู่แต่ภายนอก จึงอย่าหลงอยู่แต่รูปพระพุทธมากนัก แม้ไม่อยู่เต็มคอ เต็มบ้าน เต็มสถานที่ไหนๆ ก็ยังไม่ใช่เราได้พระพุทธหรอก ต้องได้นามนั่นสำคัญและเป็นพุทธแท้ๆ แต่จะเพียงอาศัยยึดถือเป็นพ่วงแพไปตามระดับระดับนั้นก็ได้อยู่ ขออย่างเดียว อย่าขอลาภ ยศ สรรเสริญ สุข แบบโลกีโลกีกับท่านมากนัก มันเป็นเรื่องผิดทาง พระพุทธนั้นไม่มีโลกธรรมแปดเหล่านั้นหรอก พระพุทธท่านมีแต่วิชชา วิมุตติ ท่านมีแต่อรณะ คือความสงบ ความหมดข้าศึก หมดความดิ้นรนแส่หา หรือเรียกว่าสิ้นความอยาก ไม่มีโลกิยสมบัติอะไร แล้วจะไปแทะเนื้อเถือหนังอะไรท่านได้ จะมีบ้างก็แต่จรณะเท่านั้นที่ท่านจะมีบอก มีกล่าว มีสอนให้เราได้อยู่ จงใช้พ่วงแพให้เป็น ใช้ให้ถูก ที่พระพุทธเจ้าท่านประสงค์ให้คนไปสู่สุขเกษมสำราญ ก็สุขอย่างไม่มี สุญญตา สุขอย่างหมดแม้ตัวตน อนัตตา แม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรมังศูนย์ยัง ที่สุดแม้แต่พระพุทธเองในตัวผู้ประพฤตินั้นๆ ท่านก็ยังไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นเอาด้วย อภินิเวสายะ นี่คือพระรัตนตรัยดวงที่หนึ่ง เรายึดถูกยึดผิดอย่างไรไปคิดดูให้ดี แล้วเริ่มใฝ่หาค้นคว้าปฏิบัติให้ได้สิ่งที่ควรจะได้ ให้ถูกตัวถูกตน อย่าไปหลงยึดเอาอะไรผิดๆอยู่ในพระพุทธ โดยเฉพาะยึดฤทธิ์ยึดเดชแบบจะให้ท่านช่วยให้ตนสมใจในโลกิยสมบัติต่างๆที่ตนต้องการอยากได้ อันเป็นการส่อความโลภชัดๆ และเลี้ยงขุนเจ้าความโลภโดยตรง นี่คือการเพ่งให้เห็น อ่านให้แจ้งแทงทะลุกายในกายของพระพุทธ สติปัฏฐานหรือวิปัสสนาโดยตรง ซึ่งปัจจุบันนี้ไปหลงเห็นหลงยึดเอาวัตถุรูป หน้า 65 ที่เรียกกันว่าพระพุทธรูปบ้าง พระเครื่องบ้าง เป็นพระพุทธเอาเสียจริงๆจังๆ แถมพากันหลงผิดเลอะเทอะไปใหญ่ จนไปเข้าใจว่าพุทธคุณที่อยู่ในพระพุทธรูป หรือในพระเครื่องนั้นเป็นฤทธิ์เป็นเดช เป็นความเก่งลึกลับที่ช่วยให้ตนสมใจในความโลภ คืออยากได้อะไร ขออะไรท่านก็บันดาลให้ได้ สมใจในโกรธ คือตีรันฟันแทงกับใครก็ชนะ ฟันไม่เข้า ยิงไม่ออก นั่นคือมิจฉาทิฏฐิแท้ คือการเห็น การเข้าใจพระพุทธออกนอกลู่ ออกนอกมรรค นอกทางไปใหญ่แล้ว จงสำเนียกกันให้มากๆเถิด พุทธศาสนิกชนเอ๋ย นั่นไม่ใช่ทางพาไปสู่สุขเกษมที่สุดอันจะพึงถึงนิพพานได้ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิบุคคลทั้งหลายจึงได้พากันหลงหลอกคนหรือมอมเมาคนด้วยวิธีการอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของเดียรถีย์ แต่เพราะความไม่รู้ อวิชชา ก็เลยเดาะเรียกพิธีการอย่างนั้นว่าพุทธาภิเษก อันเป็นการกระทำที่แหวกจารีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างมหันต์ แท้จริงนั้นมันคือพิธีการไสยาภิเษก เป็นเรื่องของไสยคุณ ไม่ใช่พุทธคุณแม้เท่าขี้ผง เพราะเป็นวิชาหลอกให้คนหลงพึ่งอิฐ พึ่งปูน พึ่งดิน พึ่งโลหะไปยานใหญ่ มันเป็นปัญญา มันเป็นความจริงเหมือนกัน มันเป็นภูมิของคนชั้นสมัยหินเท่านั้น จงเห็น จงทำความเข้าใจให้ได้ แต่มันไม่ใช่ปัญญา ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ภูมิของคนชั้นศิวิไล ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมสำราญ หรือไม่ใช่ที่พึ่งที่จริงจัง ที่ชัดแจ้งเด็ดขาด เป็นสามัญอะไรก็นักหนาดอก เราจะต้องมาทำสติปัฏฐานขั้นต้นๆกันให้ได้ คือให้มองออกนอกกายของตนไปหน่อยหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่า เพ่ง อ่าน พิจารณากายนอกกาย แต่ก็มิใช่ว่าจะไปหลงมอง หรือมัวเมาอยู่กับโลกีอื่นใดที่นอกกายตนไปเสียจนเฟ้อ ที่แท้ก็คือ ให้อ่านพิจารณาสิ่งที่ตนจะยึดถือ สิ่งที่ยังสัมพันธ์กับตนที่แท้จริง โดยเฉพาะพระพุทธ นี้คือสิ่งที่เรากำลังยึดเอามาเป็นที่พึ่งยิ่งกว่าสิ่งอื่น แล้วให้เพ่งอ่านพิจารณาให้แทงทะลุ อันได้แก่การหลงว่าเป็นกายในกายของพระพุทธ หน้า 66 แม้จะสมมุติอยู่ในรูปใดๆก็ตามให้ได้ ให้เห็นแท้เห็นจริง จนกระทั่งเราแจ้งแทงเข้าไปเห็นธรรมในทันได้นั่นแล คือเห็นพระพุทธแท้ๆได้ ตรงถูกตามพระพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต หรือเห็นพระพุทธ ธรรมอันนี้ก็คือว่าอ่านรูปนามของพระพุทธให้ออกให้ได้ แล้วเลือกเอา ปอกลอกเปลือกออก เอาแต่แก่นแท้ๆ คือเลือกเอาแต่กุศลธรรมให้ถูก เอาแต่สัจธรรมให้ได้ เอาพุทธคุณให้ได้ให้ตรงจริงๆ ทิ้งอกุศลธรรมให้เป็น เปลืองอสัจธรรมให้ออก วางพุทธรูปลงเสียบ้าง และหรือเลิกพึ่งพุทธคุณที่เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นไสยคุณที่เป็นฤทธิ์ เป็นความเก่งลึกลับลงเสียบ้าง เช่นว่าพุทธรูปในวงเล็บรูปนั้น ก็ไปมัวมุ่นหลงอยู่ว่าเป็นตัวตนของพระพุทธเจ้านั้นหนึ่ง หรือหลงในเนื้อดีเป็นเนื้อเพชร เนื้อพลอย เนื้อทอง เนื้อเงิน เนื้อหยก เนื้อสำริด อะไรต่างๆ ไปยานใหญ่ ตามราคาเนื้อวัสดุ หลงค่าของวัสดุตามหลักวัตถุนิยมเถรตรง นี้อีกหนึ่ง และหลงเนื้อดีเป็นเนื้อผสมวิเศษ ผสมดินวิเศษ ผสมผงวิเศษไปยานใหญ่ ก็ตามแต่จะสุดสรรสุดหามาทำ ผสมโลหะ ก็สรรเลือกสัดส่วนผสมให้ออกสนิมแดง สนิมเขียวอะไรต่างๆ ให้เมามุ่นไปหมด แล้วก็ส่องกล้องดูกันตาเปียกตาแฉะนั่นแหละ ดูกันว่าแท้ ดูกันว่าจริง เป็นของรุ่นนั้นจริง ของผู้สร้างนั้นแท้ ของเก่าจริง ของใหม่ไม่จริง ค้นหาความเป็นจริง ไม่จริง สัจจะ อสัจจะ เป็นการใฝ่สัจธรรมกันได้อยู่แค่แง่ แค่ประเด็นขี้ประติ๋วเท่านี้เอง ที่เขาควานคว้าหาสัจธรรมกัน และหลงว่าเป็นกิจกรรมของศาสนา เป็นงานของคนขั้นพระ นี่ก็หลงกันหนักอีกหนึ่ง